ใส่เสื้อขาวและทรงสงบเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะ ขึ้นไป ขึ้นไปหันหน้ามาหาพ่อเด้อลูกเด้อ คนเก่งของพ่อไปไปนั่ง ไป นั่งหันมาพี่ หันมาพี่ <laughs> คนเก่งโอ้ยคนก็เก่งครับวะ นี่คนเก่งเห็นไหม หาที่ไหนได้ ชาตินี้จะเจอ สักตัวไหม คนเก่งเลย เก่งที่สุดเลยครับ หลายชุดมากเลยผ้าสบายเบี่ยงเขา มีแต่คน ซื้อมาให้มีคนส่งมาให้ มีแต่ผ้าไหมทั้งนั้นเลย วาสนา เฮียจีวร หนึ่งนาทีพ่อบอกละพ่อ นั่งสงบเงียบหนึ่งนาทีพ่อ หางเขากระดิกเขาจะมีความสุขในการนั่ง